เรามาตื่นกันที่ท่าอากาศยานคันไซครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเหยียบแผ่นดินประเทศญี่ปุ่น
พี่โอเหยียบเท้าเรา
คือความปลอดภัยของที่นี่ซีเรียสมากไม่เอาไปทิ้งด้วยตัวเราเองถุงขยะนั้นก็จะไปอยู่หน้าบ้านเราพร้อมกับบิลค่าปรับด้วยเสาแต่ละต้นเนี่ยบ่งบอกถึงการแก้บน สวัสดีครับคุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับวันนี้เช้าๆหน่อยนะครับกำลังสลึมสลือเรามาตื่นกันที่ท่าอากาศยานคันไซครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเหยียบแผ่นดินประเทศญี่ปุ่นและคลิปนี้ก็จะเป็น vlog เที่ยวญี่ปุ่นของเรานั่นเองนะครับครั้งนี้เนี่ยมาญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยเรามากับทัวร์ครับเพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการเที่ยวญี่ปุ่นเองเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพฤศจิกาจะมาอีกหนึ่งรอบซึ่งมาเองแล้วก็จะมีเดือนมีนาที่มาอีกหนึ่งรอบซึ่งมาเองแต่วันนี้เรามาลองประสบการณ์การเที่ยวกับทัวร์ก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาแชร์กันให้ดูผ่านคลิปนี้เลยซึ่งต้องบอกว่าในครั้งนี้นะครับที่เราบินมาเนี่ยเราบินมาโดย Air Asia X นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่นั่ง Air Asia X ข้ามประเทศของเราเหมือนกันก็ตกใจเล็กน้อยนะครับที่บนเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องที่ไม่มีจอแล้วก็ไม่มี ยู เอส บี ไม่มีที่ชาร์จแบตใดๆเลยดังนั้นเนี่ยถ้าใครมาเนี่ยครั้งแรกแบบเราปกติเราจะเคยบินแต่ full service ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมแบตเตอรี่สำรองมาให้เต็มที่นะครับแต่ว่าก็ไม่เกินที่เขาจะอนุญาตให้ขึ้นเครื่องด้วยเหมือนกันนะซึ่งในทริปนี้นะครับเราจะเที่ยวในภูมิภาคนี้เป็นหลักเลยนะครับวันนี้เราจะไปเกียวโตก่อนแล้วก็จะมาโอซาก้านะฮะแล้วก็จะมี free day สองวันจริงๆในทริปเนี่ยมันมี free day แค่หนึ่งวันนะครับแต่ว่า flight กลับเนี่ยมีการ delay ก็เลยได้ free day เพิ่มอีกหนึ่งวันนะครับในหนึ่งวัน free day เราจะไป Universal ด้วยนะครับซื้อตั๋วผ่านเว็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ซื้อ Express Pass ด้วยซึ่ง Express Pass เนี่ยแพงมากนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ฟังในวันที่ไปเที่ยวตรงนั้นละกันนะฮะตอนนี้ที่เรามาเนี่ยจะเป็นเดือนกรกฎานะครับสภาพอากาศตอนนี้เนี่ยไม่ได้ต่างกับไทยเลยนะครับค่อนข้างร้อนมากๆนี่วันนี้ทริปนี้น้องเมย์มาด้วย
สวัสดีค่ะ
กำลังรื้อของอยู่เก็บของอยู่นี่ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
เหมือนเมืองไทย เดี๋ยวรอดูค่ะวันนี้จะเจออะไรกันบ้าง
พอเราดูใน Google Map มานะครับสนามบินคันไซเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเกาะที่อยู่กลางน้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องบินมัน land ปุ๊บมองไปซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นน้ำล้อมรอบนะฮะแล้วก็จะนั่งรถออกมาโรงแรมในวันที่สองเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับสนามบินนิดเดียวนะครับแต่วันนี้ไปค่อนข้างไกลนะครับในเกียวโตนี่ตอนนี้รถมาแล้วข้อดีมากๆของการมากับทัวร์อย่างหนึ่งนะครับก็คือมีรถบัสแบบนี้แหละจากสนามบินไปที่นู่นที่นี่นะครับซึ่งเราอยากได้ความสะดวกสบายตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะได้ดูว่าการมาเที่ยวกับทัวร์เป็นไงบ้าง
นู่นครับไกลๆตรงนู้นนะฮะคือสนามบินคันไซนะครับไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับเป็นฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นที่เป็นเกาะกลางน้ำเนี่ยนะฮะสุดยอดชอบความไกด์เตรียมของมาอธิบายมากเลยฮะตอนนี้กำลังอธิบายเรื่องของการใช้ห้องน้ำอยู่นะฮะ
อุ้ยบรรยากาศเปิดคลิปนะฮะเหมือนช่องลายแทงแพนกล้องแบบปกติเลยนะฮะแต่วันนี้เราอยู่กันที่ญี่ปุ่นจริงๆจ้านี่คือการมากินปิ้งย่างที่ญี่ปุ่นของเราครั้งแรกของเรา
พี่โอเหยียบเท้าเรา
นะฮะราคานี้ไม่รู้อะไรนะฮะแปลไม่ออกเดี๋ยวเราไปกินกันนะฮะที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่แบบตักนะครับมีเวลาในการกินทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงมีรูปแปะเอาไว้ตอนนี้ไกด์ก็กำลังแนะนำครับในส่วนของเนื้อสวยนะอันนี้ก็คือลิ้นเนื้อและหมูจะเป็นประเภทที่หมักมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นของทอดของกินเล่น นี่ดูนี่ดิ น่ารัก เออ แต่อ่านไม่ออกอ่ะ นั่นคือปัญหาของหวานเฮ้ยของหวานเขาแบบดูเนื้อนุ่มมากเลยดูดิ มีซูชิด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของตู้เครื่องดื่มนะครับ ก็จะกดแบบนี้ก็ดูรูปเอาแล้วกันนะ สิ่งที่เราหยิบเปิดมาเบาๆก่อนนะฮะก็คือลิ้นกับเนื้อนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างจะหมักมาแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้เอาน้ำจิ้มมาเพิ่ม เดี๋ยวจะลองชิมรสชาติ original ก่อน ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสายของกินเล่นตะเกียบฉีกคือวันนี้จะไม่ได้ทำเป็น full review นะฮะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นคล้ายๆขนมจีบ ไม่ไม่ใช่อะข้างในเป็นครีมครีมนวลๆไปเลยเออแต่แป้งบางแต่ข้างในก็เหมือนเป็นก้อนแป้งนะฮะรสชาติประมาณเค็มเค็มเลยนะฮะอันนี้คาราเกะ เค็มมันอ่อนข้างนอกกรอบ crispy นิดนึงตัวไก่นุ่ม อันนี้ลิ้น
บางทีเราจะคุยคุยกันอยู่แล้วเขาก็จะเหมือน
อืมหมักมาแบบเค็มเค็มเลยแต่นุ่มกรุบอันนี้เป็นเนื้อหมัก อืมเนื้อหมักดีมีความหวานแล้วก็นุ่ม ในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้บอกรสชาติหรือการรีวิวอาหารละเอียดนะฮะจะเน้นทริปเที่ยวนะฮะนี่ตอนนี้ก็ฝนปรอยๆนิดนึงเราจะไปศาลเจ้าโทริอิที่เป็นไม้ไม้สี
แดง
เออเขาบอกว่าเดินไกลนะฮะวันนี้นี่เดินไกลมาก
สามโลไปกับ
เราเป็นผ้าใบมาแล้วแต่ว่าน้องเมย์เป็นพก
ไกด์บอก
พกผ้าใบมานะ
พกมาแต่ว่า
อยู่ในกระเป๋าใหญ่
เราเปลี่ยนไม่ทันไม่เป็นไรเราจะสู้
ความเจ๋งของที่นี่อย่างหนึ่งเขาบอกว่าของที่เป็นของดีของที่เนี่ยเขาจะไม่ส่งออกเลยแม้กระทั่งเครื่องสำอางที่เป็นแบรนด์ดังที่เรารู้มาจากญี่ปุ่นในไทยเนี่ยเขามีเกรด A นะขายที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเกรด B ไปยุโรปเพราะราคามันค่อนข้างสูงส่วนที่ไทยใช้อยู่เนี่ยจะเป็นเกรด C นะฮะซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่เขาบอกมาแล้วก็ของขึ้นชื่อบางอย่างของที่เนี่ยก็จะมีแค่ในเมืองนั้นเท่านั้นนะครับอย่างเช่นช็อกโกแลตหลายๆยี่ห้อที่คนไทยตามหาก็จะมีแค่ที่ฮอกไกโดกับที่สนามบินเท่านั้นที่ต้องบินออกนอกประเทศด้วยอย่างตอนนู้นที่เราไป transfer เครื่องเราก็โกยช็อกโกแลตจากฮอกไกโดไปเต็มเลยแต่ว่าถ้าสมมติอย่างวันนี้เรามาโอซาก้ากลางคืนถ้าเราบินดึกนะครับร้านที่สนามบินก็จะปิดสองทุ่มเราก็จะไม่สามารถซื้อช็อกโกแลตฮอกไกโดที่โอซาก้าได้แล้วที่ญี่ปุ่นนะครับมันจะมีการทำ tax free ที่เจ๋งที่สุดในโลกเลยหรือเปล่าก็ว่าได้นะฮะเขาบอกว่าที่นี่จะไม่มีการไปปั๊มคืน tax free refund ที่สนามบินแต่ที่นี่นะครับในห้างหรือร้านไหนที่เข้าร่วม tax free จะมีเครื่อง หนึ่งถึงสอง เครื่องในห้างนั้นที่ต้องไปต่อคิวแล้วทำ tax free ตรงนั้นเลยได้คืนได้ส่วนลดตรงนั้นเลยโดยที่เขาจะแบ่งเป็นสองหมวดคือของสิ้นเปลืองนะครับที่กินใช้หมดนะครับกับของที่ไม่ใช่ของใช้สิ้นเปลืองหมวดใดหมวดหนึ่งคละหมวดไม่ได้นะครับครบ ห้าพันห้าร้อย เยนก็จะทำ tax free ตรงนั้นได้เลยแต่ว่ายกเว้นของเซลล์ก็จะทำ tax free ไม่ได้นะฮะ นี่คือไม้กั้นรางรถไฟของญี่ปุ่นนะฮะพอมันเป้งๆเนี่ยไอ้ไม้กั้นเนี่ยลงมาเร็วมากเขาบอกว่ารถไฟเนี่ยจะมาทุกๆสองนาทีเลยครับแล้วก็จะไม่เหมือนบ้านเราคือความปลอดภัยของที่นี่ซีเรียสมากถ้าไม้กั้นลงมาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละรถไฟจะมา นี่คือการทิ้งขยะของเขานะ สังเกตถุงอะถุงเนี่ยต้องซื้อจากส่วนกลางเท่านั้นเลย มันจะเหมือนกันมากๆ แล้วก็เราต้องเป็นคนที่มาทิ้งขยะใส่รถเองด้วยคนเขาจะเอาขยะมากองกันแบบนี้ในพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้ แต่ปกติมันจะไม่มีสแลนแบบเมื่อกี้คุมเพราะว่าเขากลัวว่านักท่องเที่ยวจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือที่ทิ้งขยะนะฮะแล้วทุกคนอ่ะเขาจะมีการแยกขยะขยะทั้งหมดจะไม่มีเศษอาหารเลย มันจะมีแค่ทุกสิ่งที่ผ่านการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วด้วยนะ แล้วพอถึงเวลาที่รถขยะมาถ้าไม่เอาไปทิ้งด้วยตัวเราเองถุงขยะนั้นก็จะไปอยู่หน้าบ้านเราพร้อมกับบิลค่าปรับด้วย
เราเดินมาถึงหนึ่งในสามนะครับ
นี่คือเสาโทริอินะครับ มันอาจจะเป็นสีอะไรก็ได้ อาจจะทำจากวัสดุอะไรก็ได้นะฮะ แต่มันก็คือการบ่งบอกเขตถึงศาลเจ้านั่นเอง นี่เรากำลังไปศาลเจ้าฟูจิมิอินาริ พวกนายเรารู้สึกว่าเรามาถึงญี่ปุ่นแล้ว นี่แมปนะฮะนี่จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะจุดที่เสาเยอะก็เดินไกลอย่างนี้เลย <laughs> โอ้โหสำหรับที่ญี่ปุ่นนะครับจะไม่เหมือนที่ไทยที่เราจะขออะไรก็ได้ขอได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าสำหรับที่นี่นะครับหนึ่งศาลเจ้าหนึ่งเทพขอได้หนึ่งเรื่องเท่านั้นนะครับส่วนเทพอินาริเนี่ยจะเป็นตัวแทนของการเพาะปลูกนะครับในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยท่านก็จะสามารถให้พรในเรื่องของการค้าขายได้นะครับก็จะตรงกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะครับ ทุกคนเรามาถึงที่นี่แป๊บเดียวโหเราคุ้นชินกับภาษามากเลยฮะเราเข้าใจสิ่งที่คนแถวนี้พูดกันหมดเลยเหมือนเราเกิดที่นี่นะในชาติที่แล้ว
ฟังแล้วแปลออกอ่าง
ฟังแล้วแปลออกเลยเป็นภาษาที่คุ้นเคย
แปล คนไทยรู้
คนไทยรู้
จากแก
นี่คือ ไอ จี View ครับสิ่งที่คิดและนี่คือความเป็นจริงฮะ <laughs> ความหอบนะฮะเขาบอกว่าถ่ายตรงนี้นะครับขาไปเนี่ยจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าไปให้ถึงสุดก่อนแล้วก็ถ่ายกลับมาจะสวยเพราะว่าเห็นอะไรไหมมุมที่ทุกคนเห็นเราเดินผ่านเนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือสีดำอยู่ดังนั้นเนี่ยมุมเนี้ยจะถ่ายสวยก็คือเป็นมุมขากลับเสาแต่ละต้นเนี่ยบ่งบอกถึงการแก้บน หลังจากเสาต้นใหญ่มาก็จะเป็นโทริอิต้นเล็กนะฮะเห็นไหมมุมย้อนหลังที่สวนกับเราเนี่ยมันจะมีตัวหนังสืออยู่ซึ่งตรงนี้จะสวยกว่าเสาโล้นๆเป็นในทิศทางไปว่าอันนี้มันจะเป็นเสาโล้นๆ ดังนั้นใครที่จะมานะครับเราจะขึ้นมาทางนี้นะครับขึ้นมาให้สุดตรงนี้ก่อนแล้วก็มุมที่ถ่ายกลับไปสวยเนี่ยก็คือมุมนี้นะครับก็คือเป็นมุมขาเดินกลับเขาจะให้มาวันเวแบบนี้แล้วก็กลับทางนี้นะตรงนี้เขาจะมีให้เขียนอธิษฐานด้วยนะครับแล้วก็เอาป้ายเนี่ยมาคล้องอธิษฐานไว้ตรงนี้เลยนี่คือทางเดินลงทุกคนก็เป็น feel ธรรมชาติมีน้ำตกมีสะพานก็จะเป็นสะพานเหมือนพาซิโอกัญจนานะฮะ ไกด์แจกอันนี้เป็นรอยที่เป็นนมฮอกไกโดนะฮะเมื่อกี้จานพร้อมกันไม่ทันเมย์กินไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อร่อยไม่อร่อยชิมเอง
คือฮอกไกโดของขึ้นชื่อคือนมนะ จริงๆเมย์ไม่ชอบนม
เราไม่ชอบกลิ่นนมไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบนม
หวานหวานเลยหวาน white chocolate ตรงกลางเป็นอัลมอนด์นิดนึงกลิ่นนมมันกลบหลายๆอย่างอากาศวันนี้เนี่ยค่อนข้างอบอ้าวเลยนะครับถัดมาเนี่ยเราจะไปที่วัดคิโยมิสึนะฮะหรือเป็นวัดน้ำใสที่เนี่ยจะมีค่าเข้านะครับแต่เราเนี่ยอยู่ใน include ในตั๋วกรุ๊ปมาแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็จะเดินตามเขาไป อันนี้คือเดินขึ้นเขาเลยทุกคนขนาดสองข้างทางน้องเมย์ก็จะมองไอติมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะและมันเป็นเนินที่ชันมากนะทุกคน นี่พอเห็นมุมนี้จำได้แล้วนี่ฮะคิโยมิสึคือวัดที่ชินจิมานะครับตอนที่มาเที่ยว kyoto กันลันที่เนี่ยเขาปิดมาแล้วสี่ปีตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือเพิ่งเปิดไม่นานด้วยนะฮะเครื่องรางของที่นี่จะไม่เหมือนพระเครื่องที่ไทยด้วยนะเพราะว่าจะมีอายุแค่สามร้อยหกสิบห้าวันเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นต้องมาบูชาใหม่ จุดเด่นของที่นี่นะครับเขาจะไม่ใช้การขันน็อตหรือสกรูนะฮะเขาจะใช้ไม้ขัดกันทุกคนมุมในตำนานตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้เลยนี่ไงปีกซ้ายนี่กาบตรงกลางแล้วก็ปีกขวานะตรงนี้เลยนะครับเราได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมายืนมายืนมายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะถ้าเราเดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเจอมุมนี้เลยนะฮะนี่นะครับคือรูปจากมุมนี้ดูไปดูไป
คุณไกด์ทำให้นะคะ จัดให้
พี่ไก่เป็นทุกอย่างให้เราแล้วนะครับเขาบอกว่าต้องมุมนี้เพราะว่าไฮไลท์เนี่ยมันคือฐานครับใช่ใช่เพราะว่าทำจากไม้นะฮะมุมนี้เลยครับยืนตรงกลางตรงแถวๆนี้นะฮะแล้วก็จะเห็น
เป็นทุกอย่าง
background ตรงโน้นรู้ไหมครับสองเทคนิคในการถ่ายรูปให้ไม่มีคนแล้วไม่ต้องใช้แอปตัดออกนะครับหนึ่งครับคือสถานที่นั้นคือคุณต้องยืนตากฝนนะฮะแบบเราเมื่อกี้นะฮะก็จะไม่มีคนมายืนแย่งมุมเยอะนะครับสองครับสถานที่นั้นเสี่ยงตายครับเหมือนตอนที่เราไปมาคาปูที่ฮาวายนะครับก็จะไม่มีชาวบ้านเขามานะครับดังนั้นเนี่ยอย่าหาทำนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับเราก็ค้นพบว่าเป็นเป็นอีกมุมที่สวยตรงทางลงเราจะเห็นฐานไม้ดูสิมันจะเป็นฐานไม้จากข้างล่างขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคนตอนนี้เราเจอปัญหาครับคือน้ำตรงนี้นะครับเป็นน้ำที่มาจากน้ำตกที่บริสุทธิ์มากๆนะครับเขาบอกว่าทางซ้ายเนี่ยจะเป็นของเรื่องของการงานและการเงินครับส่วนลำน้ำตกด้านขวาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสุขภาพครับส่วนตรงกลางจะเป็นมิตรภาพและความรักปัญหาคือเวลาเรายืนดูน้ำตกจากข้างหน้าเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นอันซ้ายแต่เวลาเราตักน้ำตกเนี่ยอันนู้นจะเป็นอันซ้ายดังนั้นเราใช้วิถีคนไทยคือ mix ฮะไปคือเวลาตักมานะครับก็เขาก็จะล้างมือกันก่อนแล้วก็ดื่มสุขอนามัยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าเวลาเอามาคืนตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมี ยู วี ในการฆ่าเชื้อโรคอยู่อย่างนี้แล้ว ผสมฮะคือน้ำหวานมากบริสุทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่รู้แค่ว่าหวานนะเราก็ผสมครับ mix สามสายเลยนะครับเอาหมดการเงินสุขภาพมิตรภาพด้วยนะฮะซึ่งเวลาเราประสบความสำเร็จเราต้องประสบความสำเร็จทุกมิติใช่ไหมเราเลือกไม่ได้นะเราต้องทุกอย่างฮะดูเป็นใบดิทุกคนมันยังเป็นใบแบบเหมือนใบเมเปิลเลยหรือว่ามันคือเมเปิลสวยอะแล้วเป็นแบบนี้หมดเลยโดยนี้มาครับนี่คือ cinnamon puff with ice cream ส่วนเราอันนี้มาเป็น cold green tea ครับแต่แบบไม่มีน้ำตาลนะชิม มัทฉะเลยอ่ะมันคือมัทฉะเย็นขมอ่อนๆเพราะเราสั่งแบบไม่มีน้ำตาลโอ้โหดูหัวดิเปิงเลยขนาดนี้เนี่ยนี่เดี๋ยวชิมชิมไอติมก่อน
อันนี้เราเลือกเป็น mix มานะก็คือมีวานิลากับ green
อ่ะฮะ ก็คือไอติม soft serve อะไรฮะ
ใช่
เดี๋ยวบิขนมปังชิมนิดนึง
เป็น cinnamon
กลิ่นกลิ่น cinnamon
อบเชยใช่ปะ
เอออบเชย ก็คือขนมปังหยาบๆหน่อย
ดีละมุนมาก
นี่เดี๋ยวร้านนี้นะครับที่เราจะมากินอีกร้านหนึ่งก็คือเป็นไอติมโคนดำได้มาแล้วนะฮะเราสั่งเป็นมัทฉะโฮจิชะเราสั่งเป็นมัทฉะกับโฮจิชะมานะฮะไอติมแบบดูดิเนื้อด้านนอกมันเนียนมากเลยตอนนี้เนียนกว่าหน้าเราอีก เดือหอมหอมโฮจิชะ หอมโฮจิชะกับมัทฉะแบบแข่งกันแบบนะ มันแข่งกันขึ้นมาเลย อ๋ออันนี้คือ เฮ้ยมันหอมหอมเหมือนหอมเบอร์รี่ขึ้นมาด้วยตอนท้ายนะแต่มันกรอบแบบกลวงๆอันนี้ห้าร้อยเยนของเมย์รวมกับชาเขียวก็เก้าร้อยเก้าสิบเยนอ่านี่ห้าร้อยสี่สิบถึงโคแล้วก็กรอบๆเท่านั้นเลยอืมเธอไปเยอะมีกลิ่นกลิ่น charcoal ขึ้นมานิดหน่อยย่านถัดไปที่เราจะไปนะครับก็จะเป็นโซนที่หาอาหารเย็นทานนะครับก็จะเป็นช่วงที่ฟรีอาหารเย็นนั่นหมายความว่าหาทานเองนะครับไม่ได้ include อยู่ในทัวร์ย่านที่เราจะไปนะครับก็เป็นย่านเกอิชานะครับซึ่งจริงๆความหมายจริงๆของเกอิชาคือการที่เป็นเป็นโชว์เป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกแบบหนึ่งที่คนเข้าใจกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าโออิรันนะครับแบบนั้นก็คือขายนั่นแหละนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการค้าประเวณีในญี่ปุ่นก็คือผิดกฎหมายนะฮะตรงนี้คือวัดชิออนอินนะครับตรงที่เรามาจอดรถตรงนี้และในจุดที่เป็นความต่างนะครับของเกอิชากับโออิรันก็คือเขาบอกว่าโบเนี่ยของเกอิชาจะอยู่ข้างหลังเพราะว่ามันแกะยากนะครับแล้วก็เกอิชาเขาจะใส่เกียร์นะครับคืออะไรที่มันยากๆอ่ะนะครับส่วนโออิรันนะก็จะเป็นอะไรที่แบบมันแกะง่ายครับโบก็จะอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่ทาแป้งนะครับแบบนั้นนะครับซึ่งในย่านเนี้ยนะครับเราอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเยอะเนื่องจาก พี ดี พี เอ ตรงเนี้ยเยอะมากนะครับแล้วเขาค่อนข้างซีเรียสนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าอยากไปถ่ายรูปเนี่ยก็คือสามารถเดินเข้าไปขอดีๆนะครับอย่าถ่ายบรรยากาศเข้าไปในร้านเพราะบางครั้งถ้าเขาเห็นเรากล้องเยอะมากนะครับที่ญี่ปุ่นกล้องเยอะมากเมื่อกี้บนรถบัสกล้องประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับเยอะมากในแต่ละย่านก็คือเยอะดังนั้นเนี่ยอาจจะโดนคนในร้านออกมาสะกิดแล้วก็โดนปรับได้นะครับขั้นต่ำๆก็หมื่นเยนนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะถ่ายแค่บรรยากาศที่แบบเออมันไม่ติดอะไรมากมายนะฮะ อยากให้ดูลานจอดรถของเขานะครับเวลาเขาเก็บตังค์เนี่ยเวลารถไปจอดปุ๊บไอเนี่ยมันจะกระดกขึ้นมาเวลาจ่ายเสร็จปุ๊บมันก็จะลงไปนะครับรถก็จะออกมาได้นี่เราเดินมาถึงย่านกิองครับว่าอันนี้ถูกปะมาคอมเมนต์กันเอาไว้นะทุกคนนี่คือศาลเจ้าเซกะนะครับคนจะนิยมมาขอพรเรื่องความรักเนี่ยครับพอเราเลี้ยวเข้ามาถนนนี้เขาเขียนไว้ว่า no photography on private road นี่นะครับมื้อเย็นเราจะมากินที่นี่กันก็จะเป็นร้านราเมงเมนู showcase ก็จะอยู่ตรงนี้สีขาวๆอ่ะจะเป็นราคาเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะฮะซึ่งเราใช้ Google Translate ได้ทุกคนเมื่อกี้เราเปิดอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อเปิดจากซ้ายไปขวาเอ้ามันพิมพ์กลับหัวไม่ใช่นะเขาพิมพ์แบบญี่ปุ่นเลยก็คือเปิดจากขวามาซ้ายฮะเมนูแล้วก็ขอเมนูภาษาอังกฤษเขาได้นะครับร้านนี้มีภาพประกอบมีอะไรหลายอย่างมากนี่เขามีแบบโต๊ะธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นโต๊ะที่นั่งกับพื้นแบบนี้ด้วยนะครับร้านนี้ไม่ธรรมดานะฮะมีลายเซ็นคนเพียบเลยคิดว่าน่าจะเป็นคนดังดูดีแบบทั่วร้านเลยครับนี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเราสั่งเป็นเซตอันนี้เราสั่งเป็นอุด้งมาด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นวาซาบิอันนี้จะเป็นซอสที่เขาเขาก็จะทำชิโบชิเบะนะครับกึกกึกจุดเนี่ยเยอะนะฮะแบบนี้เปิดออกมานี่คือทูน่า โอ้ข้างล่างมีข้าวด้วยนะฮะที่นี่เขากินแป้งกันจริงจังมากนี่เขาบอกว่าอันนี้ให้ราดใช่ไหมอ่ะก็ใส่ๆนิดนึงที่นี่เขากินต้นหอมผักชีกันจริงจังมากนะฮะโอ้โหน่าจะเค็มแต่ว่าข้าวก็ดูทรงน่าจะเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวชิมทูน่ากับอ่ะสาหร่ายจุกๆแล้วก็ต้นหอมมันก็คือข้าวหน้าทูน่าสาหร่ายต้นหอมนั่นแหละน่าจะต้องใช้ช้อนแล้วนะ อืมทูน่านุ่มใช่มันสับมามันต้องนุ่มแหละมันมันครีมครีมต้นหอมก็เป็นรสชาติที่มันตัดดีเพราะว่าตัวซอสเนี่ยออกเค็ม ข้าวแข็งแต่ไม่กรุบเรียงเม็ดสวยมากนี่อันนี้ของ Teacher May นะฮะเป็นชามที่เวอร์วังอลังการมากนะครับก็คือเป็นโซบะเย็นกินกับอันนี้นะครับจริงๆเขาซ้อนมาก็คือเอานี้ไปผสมส่วนนี้เป็นวาซาบิวาซาบิของเขาจะไม่ใช่สีเขียวนะมันจะเป็นสีเหลืองๆเหมือนมัสตาร์ดแบบนี้นะครับแล้วก็กินคู่กับเทมปุระนะครับโรงแรมคืนนี้คืนแรกนะครับเราจะนอนกันที่ Hotel Monday อะไรสักอย่างนะครับไม่ไกลจากย่านเมื่อสักครู่มากเดี๋ยวจะไปรีวิวห้องกันพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีที่ใส่คีย์การ์ดตรงนี้นะครับจริงๆตัวลิฟต์มาแก้ให้แตะคีย์การ์ดด้วยอันนี้ก็จะเป็นไฟเปิดนะครับถัดมาฝั่งนี้จะเป็นกระจกนะครับตรงนี้จะมีรองเท้าอยู่ด้วยไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับด้วยในทัวร์กับราคานี้มีที่ใส่รองเท้าตรงนี้ให้ด้วยและเดี๋ยวห้องน้ำมาดูกันตรงนี้เลยละกันนะเปิดมาเสร็จปุ๊บนะฮะห้องน้ำก็ดูดีมีสบู่มีซิงค์ตรงนี้ให้คือตอนนี้อยากอาบน้ำมากแล้วก็อันนี้ครับตามที่ไกด์แนะนำเลยนะครับมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยว่าปุ่มไหนคืออะไรมีทิชชู่ทิชชู่ที่นี่ใช้เสร็จแล้วใส่เข้าไปในชักโครกแล้วก็ชักโครกลงไปเลยครับแล้วก็ฝั่งนี้จะมีเป็นฝักบัวนะครับไม่ได้เป็น rain shower นะฮะแต่ว่าก็จะเป็นฝักบัวแบบนี้มีแชมพูมีอะไรให้เต็มขวดเลยนะครับมาทางนี้มีที่แขวนเสื้อให้ไม่ได้เป็นตู้นะครับทีวีก็จะมุมสูงนิดหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นกาต้มน้ำมีแก้วมีเซฟมีตู้เย็นให้ไม่ได้มีน้ำให้เพราะว่าที่นี่นะครับเขาเก็บภาษีแพงและเขาซีเรียสเรื่องของน้ำประปาดื่มได้ซึ่งเขาบอกว่าดื่มได้จริงๆอุ้ยมีอารมณ์เป็นชุดนอนตรงนี้ให้ด้วยด้วยไซส์ห้องที่ไม่ใหญ่ยังอุตส่าห์มีโซฟาให้นะครับส่วนวิวเราอยู่กันที่ชั้นสามนะฮะวิวก็จะเป็นตามนี้เลยเดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นกันซึ่งวันนี้สิ่งที่อยากทำมากๆก็คืออาบน้ำนะส่วนย่านนี้ก็จะเป็นมีร้านของกินอีกเล็กน้อยมี Family Mart เดี๋ยวจะจะถ่ายเก็บบรรยากาศรอบๆอันนี้เก็บไว้ให้แล้วก็ปิดตอนท้ายคลิปนะครับซึ่งจะไม่ได้มีรีวิวอะไรมากมายแล้วนะครับเพราะว่าก็คงเดินไปซื้ออะไรเล็กน้อยกลับมาที่ห้องนะครับจาก Family Mart ประมาณนั้นนะครับลืมเอา ยู เอส บี Type C มาเพื่อชาร์จเข้า Power Bank เมื่อกี้ก็ไปซื้อใน Family Mart ก็มีนะครับถ้าเป็นราคาเงินไทยประมาณสามร้อยหกสิบกว่าบาทนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะครับคำนวณด้วยเรทอัตราแลกเปลี่ยนณวันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เป็นประสบการณ์วันแรกของญี่ปุ่นนะครับของเราที่มาญี่ปุ่นครั้งแรกเลยเกียวโตนะครับคืนนี้เรานอนกันที่เกียวโตก็เป็นบรรยากาศเมืองเก่านะครับในโซนของเกอิชาก็เป็น feel ย่านเมืองเก่าที่สร้างมากว่าร้อยปีแต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายรูปหรือคลิปมาให้ได้นะครับซึ่งเดินมาเราก็เห็นคนถ่ายกันเต็มเลยแต่ว่าเราไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะเรา YouTube แบบ Public ด้วยนะครับเป็นสาธารณะแบบนี้ด้วยนะฮะซึ่งต่อให้ไม่เป็นสาธารณะก็ทำตามกฎและเคารพสถานที่นะครับถ้าใครไปเที่ยวหรือมาก่อนเราแล้วมีที่ไหนที่ต้องลองต้องโดนนะครับมาพิมพ์แชร์กันเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวช่วงพฤศจิกาเราจะกลับมาอีกนะฮะเราก็จะมาเก็บสิ่งที่เหลือนะครับแล้วก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปอีกหลายที่เลย ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเจอกัน สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม channel ลายแทงเอาไว้นะครับ หลังจากคลิปโอซาก้าเสร็จแล้วเราก็จะไปเจอกับคลิปรีวิวอาหารแบบละเอียดยิบเช่นเดิม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วเพลียมากเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ